สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ลงไปวัดครับ หาพระอาจารย์ก่อน เอากระเป๋า ไปถวายพระอาจารย์ แจกญาติโยม ผมตื่นแต่เช้าไม่ทันครับเพราะว่าที่นี่เช้ามากครับ ตื่นเช้ามาก6 โมงเสร็จแล้วครับ ฉันข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวลงไปวัดกันครับ วัดก็อยู่ใกล้บ้านนี่แหละ เพราะกลางวันผมมาแต่เช้าผมไปกรีดยางครับ เช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพระอาจารย์นั้นฉันข้าวเสร็จแล้วญาติโยมขึ้นไปหมดแล้วครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ไปแจกให้เด็กๆครับศูนย์เด็กเล็กครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับที่อยู่ญี่ปุ่นเหมาของให้ผมมาแจกนะครับ มาถึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นิมนต์ครูบา <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ครับ <laughs> มาถวายกระเป๋าครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมแจกไปบ้างนะครับวันนั้น
เฮ้ยเฮ้ยระวังแตกเด้อนะ
นะครับก่อน
ที่บ่นะ
ถวายให้พระอาจารย์ แจก ญาติโยมที่มาวัดตอนเช้าครับ
เดี๋ยวมาพี่ มาพี่แต่งก่อนด้วยหน่อย นี่อะไรจ๊ะ นี่มันคือกล่องอะไร
กล่องอะไรครับ กล่องกระเป๋ามาถวาย มนต์ครับ
ขอดูหน่อย
กระเป๋าไว้แจกอัน ไม่ออกที่มา อัน ตอนเช้านะครับอาหารเช้านะ
ดูดิ
เอวเอว
ไปขยับไป ขยับไป
เมื่อวานนี้ก็ไปแจก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ไว้ครับพอออกไม่ออกมันมาลงวัดตอนเช้าไอ้ บาทแจกเลยครับ
ไม่ยังไงเนี่ย
กระเป๋าครับ ของไม่ยิ่ง ของไม่ยิ่งผู้ชายถือก็ได้
นะ อ่อนเลย มองนั่งเล่นแล้วมองนี่คอย
ครับ
ไอ้ไฟมา ทำท่าเคน พอนี่ละ
<laughs> ถวายแล้วครับถวายครับ
พอ
ครับผม
เอวมาพี่
ถวายแล้วนะครับ
เฮ้ยไปน้อย
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับผมมาจากวัดแล้วครับ เดี๋ยวไปหยอดน้ำกรดกัน เพราะว่ามืดฟ้ามัวดินเลยครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะทันไหม หยอดน้ำกรดยาง <laughs> มืดจริงๆ เพราะว่าคุยกับพระอาจารย์ นานมาก ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ไปถวายพระอาจารย์ แจกให้ญาติโยมพรุ่งนี้นะครับ ผมน่าจะมาไม่ทันเพราะว่าแต่เช้ามาก6 โมงเสร็จแล้ว ฉันข้าวนะครับ โอ้มืดจริงๆครับ ท้องฟ้ามืดมากไม่รู้จะทันไหมหยอดน้ำกรด ไม่ได้คาดเข็มขัดครับไฟ เสียงเตือน เสียงไฟกระพริบเตือนติดๆขอบคุณพี่ๆท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ